บ้านของเราหนึ่งหลัง รวมกับบ้านของคนอื่นอีกหลายๆหลังก็กลายเป็นชุมชน รวมกันหลายๆชุมชนก็กลายเป็นสังคมของเรา แต่ละบ้านก็มีความสุขในแบบของตัวเอง และแน่นอนก็ย่อมมีความทุกข์ในแบบของตัวเองเช่นกัน ซึ่งแต่ละบ้านก็ต้องจัดการกับมันในรูปแบบที่ต่างกันไป แล้วบ้านของเราชาวมุสลิม ชุมชนชาวมุสลิมจะจัดการในแบบของเราเพื่อสร้างความสุขดูแลความทุกข์กันอย่างไร ลองคิดกันดูสิว่าเราเจอกับความทุกข์อะไรกันอยู่บ้าง ผู้ใหญ่บ้านเราอ้วนไปไหม เด็กของเราต้องเรียนรู้ทั้งสายสามัญทั้งศาสนาหนักไปไหม ต้องทำยังไงให้คนในชุมชนรวมตัวกันแก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น
คนบ้านเราไม่สบาย
โอ้ยรายได้ยังไม่พอกินอยู่ไหนจะค่าเทอม
อยากเล่นเกมเลย
แล้วเราจะเริ่มแก้ยังไง
น่าจะมีหลักสูตรผสมวิชาศาสนากับวิชาสามัญนะ เด็กๆอย่างเราจะได้ไม่ต้องเรียนหนัก
ทำสุนัตน่าจะใช้บัตรทองได้เนาะ
น่าจะบอกให้รู้กันทั่วไปว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งต้องห้าม
แน่นอนว่าคนที่แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ดีที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากพวกเราเอง และถ้าความแข็งแรงในชุมชนสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองแบบนี้ ลองคิดดูสิ เราจะสร้างสังคมที่อยู่รวมกันอย่างเป็นสุขแค่ไหน